มาดูที่เรื่องของการใช้งาน Section นะครับ ก่อนอื่นมารู้จักกับ Section แล้วก็จุดประสงค์ของ Section กันก่อน Section นั้นจะสามารถป้องกันการแก้ไข text ของเราได้นะครับ อันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือสามารถแสดงผลและก็ซ่อน text ได้นะครับ และอีกอันนึงก็คือเรื่องของรูปแบบตัวอักษรนะครับ เราสามารถที่จะสร้างรูปแบบตัวอักษรที่แตกต่างจาก Page Style ที่เราใช้ได้ นั่นก็คืออย่างเช่นในตัวเอกสารนี้นะครับ ผมต้องการที่จะลิงก์นะครับรูปแบบของ Section ให้เหมือนกับเอกสารอื่นๆ เราสามารถที่จะทำได้นะครับ โดยจะมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ได้สร้าง Section ไว้แล้วนะครับ ลองคลิกดูนะครับที่ส่วนประกอบของชา ก็จะเห็นได้ว่าที่ Status Bar ด้านล่างนั้นแสดงผลของส่วนประกอบของชาขึ้นมาแล้ว ที่ประโยชน์ของชาขาวนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตามรายละเอียดและก็หัวข้อนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะกำหนดไว้แล้ว เอาละครับ มาดูตัวอย่างที่ได้เตรียมไว้นะครับ เราจะลองมาสร้าง Section ด้วยกันนะครับ ตัวอย่างนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราต้องคลิกเลือกพื้นที่หรือว่าขอบเขตของการสร้าง Section ก่อนนะครับ ผมก็จะเลือกเฉพาะหัวข้อนะครับ กด คอนโทรล C นะครับ เพื่อคัดลอกชื่อหัวข้อ จากนั้นมาที่เมนูแทรกครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ตอนหรือว่า Section จะปรากฏหน้าต่างแทรกตอนขึ้นมานะครับ ที่หน้าต่างตอนใหม่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะวางชื่อลงไปนะครับ เป็นตอนใหม่ แล้วก็ทางด้านขวามือนั้นจะเป็นการเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็การป้องกันการเขียน รวมถึงการซ่อนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมแทรกไปก่อนอันนึงนะครับ แล้วก็ทำให้ดูอีกอันที่ประโยชน์ของชาขาวนะครับ คอนโทรล C นะครับ แล้วก็แทรกตอนที่ตอนใหม่ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อครับ แล้วก็แทรกนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างชื่อตอนได้แล้ว ดูจากด้านล่างได้นะครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูถึงประโยชน์กันบ้างนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะลองดับเบิลคลิกที่ตัว Status Bar ขึ้นมา ส่วนแรกนะครับ ส่วนประกอบของชา แล้วก็ลองป้องกันดูนะครับ ก็คือเป็นการป้องกันการเขียนนั่นแหละครับ และก็ตกลง ลองมาดูนะครับว่าถ้าเราต้องการแก้ไขในส่วนนี้นะครับ จะปรากฏหน้าต่างแจ้งเตือนขึ้นมาให้กับเรานะครับ ว่าไม่สามารถที่จะเขียนลงไปได้ หรือว่าแก้ไขได้นะครับ เป็นแบบอ่านอย่างเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ และถ้าต้องการแก้ไขก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปแก้ไขรายละเอียดได้ แล้วก็ลองมาดูซ่อนกันบ้างนะครับ คลิกที่ซ่อนแล้วก็ตกลงนะครับ ก็จะเป็นการซ่อนหัวข้อตรงนั้นออกไปนะครับ นี่เป็นวิธีการใช้งาน Section นะครับ ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่หัวข้อนะครับ กลุ่มของข้อมูลทั้งหมดก็ทำได้นะครับ วิธีการจะต่างกันนิดนึงก็คือ เราก็คลิกเลือกคลุมทั้งหมดก่อน แล้วก็ไปกำหนดทีหลัง อันนี้ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับเรื่องของการใช้งาน Section ครับ